1
ก็โลหิตจางอย่าไว้วางใจ มันจะมีการเสวนาของสภากาชาดนะคะ ว่าคนส่วนใหญ่อะ ไม่รู้ตัวอย่างตัวซีดหน้าซีดเงี้ยมือนี่บีบออกมาไม่มีเลือดอย่างเงี้ย แล้วตัวเราอะ บริจาคเลือดมาได้33ครั้งแล้ว ขาดอีก3ครั้งเราจะได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพอย่างเงี้ยได้รับเข็ม ปรากฏว่ามัน under หมายความว่าไงมันบริจาคไม่ได้มาครึ่งปีเลย เราก็ต้องมาใช้สินค้า ไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวนะคะก็ลองหาตัวช่วยใช้คำว่าลองหาตัวช่วยก็ อันนี้ค่ะ อันนี้ เขาบอกว่าให้เรากินผักคนไหนไม่กินผักก็ให้กินสารสีเขียวก็เหมือนเราชงนะคะชงแล้วก็ใส่น้ำดื่มเพราะตัวนี้มันไปรีบูตพวกเม็ดเลือดแดงค่ะส่วนนี้ขยายหลอดเลือดแดง แล้วก็กินอันนี้นะคะอันนี้มาซื้อขวดที่2แล้วก็ซื้อเป็นกล่องไปอีก2ขวด คือชอบมากรสชาติที่ชอบเพราะว่ามันอร่อยแต่จริงๆมันมีประโยชน์มากนะนอกจากมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเพราะมันมีค่าออแรกถึง 28,000 แล้วเนี่ยมันช่วยยังไงมันช่วยให้พลังงานเซลล์สมมติว่าพลังงานเซลล์เราเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเซลล์อ่ะยังตึงไม่ตึงยังหย่อนไม่หย่อน อันนี้กินเข้าไปอ่ะก็จะช่วยให้เราอ่ะ ให้พลังงานเซลล์อ้าวแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าพลังงานเซลล์ของเราแข็งแรง ก็ตอนที่เราไปออกกำลังกายอ่ะคือถ้าข้างในมันเหนื่อยมันจะไม่อึดไม่ทน แล้วเทียนอิงอ่ะ ชอบเล่น weight training ซึ่งมันต้องใช้ energy ข้างในเยอะนะคะแค่กินข้าวไปหม้อๆไม่พอก็ต้องหาตัวช่วยก็ ใช้อันนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวของมันนะคะมีอีกเยอะเลยที่บ้านอ่ะที่ซื้อไป เดือนนี้ซื้อหมดไป 20,000 กว่าแล้ว กินอย่างเดียวเลยนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้อาหารเสริมค่ะใครว่าอาหารเสริมไม่สำคัญ เดี๋ยวถ้าอยากไปเสวนานะคะหลังไมค์มาเลยเดี๋ยวจะพาไปฟรีค่ะ